ไปพร้อมยัง
โอเคพร้อมแล้ว
สำหรับค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า 5:20
กูเล่นไม่เกินเที่ยงคืนครึ่งเพราะว่าเดี๋ยวกู นอนไม่พอ
ไม่เป็นไรเขาเล่นตาเดียวแล้วเขาจะไปต้มมาม่าแล้วตอนนี้
ซึ่งมัน <laughs> ตอนนี้คือแบบกูแม่งกลายเป็นพนักงานทำโอทีเรียบร้อยแล้ว
โอ้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแหม่
เรียบร้อยละ เรียบร้อยละเวลาจนทำให้กูการที่กูอยู่โรงเรียนนี้ทำให้กูรู้ว่าเวลาว่างอ่ะ แม่งไม่มีอยู่จริงไอ้เหี้ย
<laughs>
การที่จารย์แม่งให้เวลาว่างมึงหรือเหี้ยอะไรก็ตามอ่ะ มันคือเวลาให้มึงไปเคลียร์งานไอ้เหี้ย
โอเคครับ โอเคครับรู้เลย แล้วเราจะไปทางไหน
มัน
結果は保証できないけど
ไปสิ
頑張ります。
โอเคทิ้งเลน
เพราะว่าทางนั้นมัน ยังไงมันมีเคปแลนกับฮาริมแล้วอ่ะก็ปล่อยไปช่วยฝั่ง tier 7บ้าง ฝั่งนู้นแม่งเป็น tier 8หมดเลยก็ปล่อยเข้าไปกับSS อังกฤษที่กูรู้สึกว่าหวังว่าเขาจะไม่ทรมานกับชีวิตนะครับ
<laughs>
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม
เออังกฤษนี้มีอะไรดีบ้าง
ไม่มีเรือหมา
โอ้ นั่งสารที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรดีเพราะกูยังไม่ได้ดูแต่ว่าอยากได้เห็นคนเขาพูดกันเรือแม่งหมาจัด
เรือหมา
เนี่ยดังคำพูดที่กูได้พูดกับชายคนนั้นไปถ้ามึงคิดจะเล่นดีๆถ้ามึงคิดจะเล่นไอ้เหี้ยนี่มึงคิดดีแล้วใช่ไหม
<laughs>
ผู้เล่นใหม่ขั้นสุดแต่เสือกคิดว่ารู้มากกูที่เป็นผู้เล่นเก่าแต่เขาก็น่าจะคิดว่ากูเป็นผู้เล่นใหม่ในทางที่แต่ว่าสภาพกูคือกูแม่งคือผู้เล่น elite ที่แบบติดมาแล้วอะ
敵艦を発見しました。
อ๋อ
แล้วแบบกูแม่งไม่ไหวแล้วแล้วแบบคือแบบ
เคยเอา พวกเราเคยเอาอีลี่ไปไฟกับยามาโตะมาแล้วนะฮะทุกคน
ใช่
What the fuck
แล้วแบบกูแม่งคือผู้ที่แบบ ได้เขียนแปะขอหน้าไว้แล้วว่าแบบว่า กูสามารถสู้ได้แม้กระทั่งเรื่องเทคนิคการเล่นเกมแล้วก็ด้านข้อมูลและ Data กูสู้ได้หมดเลย <laughs> มึงที่เป็นผู้เล่นเหี้ยอะไรไม่รู้ที่ไม่เคยจะได้ศึกษาข้อมูลอะไรมามึงจะสู้อะไรกูได้
เฮ้ยเกมนี้เป็นเกมของคนป่วยเรือ
ใช่ทีนี้คือเกมของคนป่วยเรือเว้ยคนยิ่งป่วยเรือเท่าไหร่กูจะยิ่งหาข้อมูลได้มาเท่านั้น
ไม่ <laughs> เอาจริง
และยิ่งคู
เอาจริงพวกผมสองคนก็ป่วยเรือมาก่อนนะครับก่อนจะมาเล่นเกมนี้แล้วแบบ
ต้องเรียกว่าผู้คนแห่งนครสาบสูญ
ไม่ ได้ป่วยไม่ได้ป่วยเรือขั้นนะเราอยู่ในขั้นป่วยเรือขั้นวิบัตินะฮะ
ไม่เรียกว่าอาการขั้นโคม่าอีนิดคือตายแล้ว
ครับกูไม่กลับแล้วนะฮะ
กูไม่กลับแล้วนะครับไม่สามารถให้ไปซิมอย่างอื่นได้
ไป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 นู่นน่ะลำนู้นน่ะลำนู้น
อยู่นานเลย
全艦
น่ะโอ๊ตไป
目標に攻撃を集中してください。
เอามัน
วิ่งมาอยู่ดูกับยอก แป๊บ
ว้าวเอ้ยโดนโดนโดนสามเอ้ยสองลูก
ปล่อยต่อไปแล้วเซตหนึ่ง
敵の戦艦を発見しました。
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
砲撃戦
ข้ามเขาใช่ไหมเนี่ย
ตาบอดตาบอด
開始します。
ตาบอดตาบอดนิวลีนเปิด
เอ้ย
ไป
ไปสวยนิวเลนสวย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  เอามันเอามันมา
みんな
รู้งานนี่หว่าเราอะเอ้ยโดน
援護射撃をお願い。
เออ
เล็งโดนเล็งโดนเล็งโดนเล็งเลย
โอ้ยฝั่งนี้ดันได้ครับไปเล่น
敵の巡洋艦を発見しました。
ตันได้มันมีลำเดียวมึงเห็นไหมน่ะ
เล่นมันเลย
ไปอยู่ไปอยู่
ฝั่งนี้มีชาพยอมอยู่ลำหนึ่ง เขาไม่ได้จ่ายนะครับ
ยิงแล้วยิงแล้ว
ขอโทษ
ยิงแล้วยิงแล้ว ยิงแล้วเฮ้ยเอ้ย
敵の戦艦を発見しました。
โดน4นัดโดน8นัดโดน8นัดเจาะ4ไม่เข้า4
ไม่
ยิงนีโอลีนโอ้โหดูกยอก 7
ไฟยิงนิวออร์ลีนโอ้โห9 นัดโอ้โหเจ็บเจ็บ
โอ้ เน้นๆนะครับกูบอกแล้วอาตาโกะเรือดีแม่นที่สุด
พวกผมไม่ได้บูลลี่ tier 7นะครับ
ที่สุดแห่งความแม่นนะครับ
พวกผมไม่ได้บูลลี่ tier 7นะครับ
ถ้าคุณต้องการความแม่นนะครับคุณต้อง เล่นสายญี่ปุ่น ไม่มีอะไรไม่มีเฮี้ยน
7 นัดโอ้โห ไฟหนึ่ง บัว
ไปเลย
เรียบร้อยนิวออร์ลีน last shot ครับ
ครับไม่มีอะไรแม่นมากกว่าสายญี่ปุ่นละเอาตรง
ครับผม
主砲発射。
ๆยิงไม่ได้ครับ
手を貸してもらえますか？
โอ้โหเรือเร็วชิบหายเลยครับจังหวะนี้
แต่เล่นสายควยนี่ต้องทรมานนิดนึงกับระยะสั้นๆ
เอ้ยแล้วเมนมัน เลือดหายไปแล้ว
ถ้าจะโดนบีบีสักแถวๆนั้นแต่ยิงอ่ะไม่พี่โดก็ใครสักคนหนึ่งอ่ะ
ซัด AP เขาหน่อยสักซันโวนึงก็น่าจะหายแล้ว
ตัดที่นี้เขาหน่อยแล้วกันนะครับเขาน่าจะได้ไปสู่สุคติไวๆ
ทรมานเขานะครับ โอ้โดนไหมเนี่ย
ตามนัดแต่ไม่ตายไอ้เหี้ย
ขอ
ไอ้เวน
敵巡洋艦を撃沈。
กูแอซิด
ขอโทษ
お
รัวๆ
ขอโทษ
見事です。
เลยลอซ่าไอ้เหี้ยเคร
เข้าแล้วครับเราก็
ยืนพี่
ซัดเลย
ยืนพี่คันโย ไป
Let's go
敵の巡洋艦を発見しました。
โอ้เรือเร็วชิบหายเลยมันกระตุก
ไอสัตว์ไม่นึกว่ามันจะเร็วขนาดนี้
ติดไฟหนึ่งครับ
โดนสอง
เอ้ยบอยอยู่นี่บอยอยู่นี่ บอยอยู่ใกล้บอยอยู่ใกล้ วางเขาแล้ว เจ็บเจ็บ
เอาละมาละมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน ทะลุหกครับโอ้ย รถเอานี่ก่อนเลย กลับก่อนกลับก่อน
ขับอยู่วนอยู่วนอยู่เดี๋ยวปล่อยต่อเพิ่ม
โอเค ขออนุญาตปล่อยด้วยแล้วกันนะครับ ติดไฟ บึ้บไม่
敵の戦艦を発見しました。敵の巡洋艦を発見しました。
คิดว่าเราน่าจะดันได้
砲撃戦開始します。
ถ้าเก็บ
ติดไฟติดไฟติดไฟสี่นัดสี่นัด
โตได้โอเคสวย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 
ติดไฟสอง
ไฟสองแล้ว เขาไม่ได้สนใจเราปกติเขาน่าจะออกระยะยิงได้
敵の空母を発見しました。
ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ซัดไปเรื่อยๆซัดไปเรื่อย
เรือบรรทุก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  วนกลับวนกลับ
ๆเขายิงวนกลับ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 
全艦目標に攻撃を集中してください。
โอ้โหเจ็บเจ็บไหนดูซิ
敵の
จะตายแล้ว
ใครจะได้ใครจะได้
巡洋艦を発見しました。
กูได้ เฮ้ยมีกระสุนลอยไปอู้อู้สองนัด
ผู้ชายหอดันให้แล้วชานหอดันให้แล้วสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ดูท่าทางแล้ว ดูท่าทางแล้วน่าจะเพนหนึ่ง โอเวอร์เพนอีกสอง
เรียบร้อย
นั่นนะฮะเรือมันอยู่นิ่งๆเลยกูยิง
ไม่มีซีเทเดียวให้เห็นเลยแม้แต่ครั้งหนึ่งเข้าระยะยิงแล้ว
หกนัดนะครับหกนัดนะครับ
แต่เราชอบ HE นะฮะมี AP ให้ก็ไม่ยิงนะครับ เรารับ HE นะฮะเรารับ
HE เลเปอร์
HE คิงจอร์จเข้าระยะยิงครับ เอา
คิงจอเขายิงแล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไปละเอาไงดีวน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 
วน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  ระวัง ระวังขอบระวังขอบเดี๋ยววนเข้ารีบตรงนี้แหละมาอยู่กับเพื่อนระวังชาวพยอม
攻撃戦開始します。
เราพยอมน่าจะเลี้ยวไปหายอกแล้ว
เออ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 บอยบอยหนีบอยเดี๋ยวอยู่มาเลย
อุ้ยเรือมันเร็วเรือมันเร็วอยู่
เฮ้ยมีมายาด้วยตรงนั้นอยู่กับอะไรอันไม่รู้ดิเรือพิฆาตลำเรือลำนั้นจะฆ่าเขาได้หรือเปล่าไม่รู้
คิงจอร์จเลี้ยวเข้าครับ
เฮ้ยบอยเหมือนยังหนีอยู่บอยยังหนีอยู่
เดี๋ยวจะ วิ่งไปเก็บเบลฟ้ากันนะ ไม่ติดไฟเลย
เอาเบลฟ้านะปล่อยมันไป
<laughs> มันก็ตายเอง
มันอยู่กลางโดนตีนขนาดนั้นเดี๋ยวมันก็ตายแล้วเฮีย
โอ้
มียอกอยู่อย่างนั้นอ่ะไม่นะดูเหมือนกับว่ายอกเราจะตาย
ปึ๊บโอ้โหไฟไม่ติด มาครับผมกำลังจะไล่คิงจอร์จ
ไม่ติดเอส
อุ้ยนิวออดีจะตายแล้ว เป็นละ
แต่เนียวลีนี่แบบชูนิ้วโป้งให้เลยนะเว้ยแม่งของดีจริง
เราต้อง รีบเก็บ นี่โอ้โหติดไฟด้วย
ดับไฟ
ดับเหรอ
ดับดับดับ
攻撃戦
ว้า
開始します。
ฝั่งนู้นก็ใกล้ตายกันหลายลำแล้วอามากิก็น่าจะโดน อะไรวะ มันโดนอะไรวะ เรียบร้อยครับน่าจะโดนเผาตาย
โดนเผาติดไฟสองจุดเลย
โอ้น่าสงสารจริงๆนะฮะ
ชันฮอตแม่งตึงจังวะ
อู้ชันฮอสซีสามที่เล่นสนุกนะต้องลองเล่น เคยเอามาเล่นแล้วสนุกมาก
เออ
จะโดนใครเผาตายนะ
มันไม่รอด
หรือจะโดนนิวออร์ลีนเอาไปแดกอีกรอบ เรียบร้อย
นีออลีนนะครับ
<laughs> นิวออร์ลีนนะครับเรียบร้อยครับตายหาตามไป
ไฟสอง
ไปจัดไป
ติด
มีฮิวไหมนะ
กูตาย ไม่มีเพิ่งใช้ไป ความพังหนึ่ง ท้อชิบหาย อัก
ทำได้ดีแล้วผู้การขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรได้แคป
สวยงาม ผมจะสานต่อให้เองแต่ผมก็ยังยิงไม่
เบรอเรือแพ้ทาง
援護射撃をお願い。
แม่นเลย
เออ มีตะกุมีของดีกว่าตัวใช้ไม่ได้คุ้ม แต่อย่าไปสู้กับสองไอ้เหี้ยไม่คุ้มแต่ไม่เป็นไรกูก็โดเลือดไปเยอะอยู่
ยิงไม่เข้าอ่ะดิยิงไม่เข้าอ่ะดิ
มุมอย่างนั้นเขาก็เหี้ยนะ นี่แต่มันเจาะเยอะอยู่นะบอลติมอร์
เยอะ
攻撃戦開始します。
อย่าเปิดกลับอย่างนั้นนะมันยิง AP มาแตกนะเข้าอยู่นะมุมอย่างนั้น
อ้าวชุดเมื่อกี้ไม่โดนเหรอ
มีสิทธิ์
วะ ทีวีมาช่วยละ สวัสดีครับใครจะได้ครับเรียบร้อยครับทีวีได้ <laughs> โอ้โห แม่ จบอย่างรวดเร็วใน15นาที
みんなで頑張った結果よ。私はその中の一人でしかないわ。
สรุปงานครับโอ้ยอาราโกะอีกหนึ่งเลยเหรอเนี่ย
รวยนะเว้ยอะไรก็บอก
ได้ damage เท่าไหร่วันนี้
เฮ้ยทำไมกูอยู่ top chart อ่ะ
ไม่รู้ได้ damage เท่าไหร่เอาได้ cap ไงได้ cap ไป
อืม
damage เท่าไหร่ครับ
เออ
damage เท่าไหร่
70,000
โอ้87,000
โอเค เนี่ยคือ cap กับ spot ไงแล้วก็ยิง
อ่าใช่ใช่